ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็ได้คำนวณมาให้ทุกคนได้รับชมเช่นเคยนะครับ สำหรับตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็ชุด 2 ตัวก็หลุดไปนะครับ แต่ก็ไปเข้าชุด 3 ตัวก็คือให้ 81 185 นะครับ ก็เลขก็ออก จำไม่ได้นะครับ ก็ออกตัวเลขคือ 851 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ ก็ให้ไปที่ 185 นะครับ ก็เข้า 3 ตัวโต๊ดไปนะครับ ในวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 4/11/67 ก็รอลุ้นผลนะครับ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ผมก็คำนวณตัวเลขตามสูตรก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ก็ได้ตัวเลขอะไรก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็ทางช่อง YouTube one พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็มาดูผลคำนวณตัวเลขหวยลาวตามสูตรนะครับ ประจำงวดวันที่ 4 พฤศจิกายน 67 นะครับ เด่นอันดับ 1 ก็วิ่งรูดให้ไปที่หลัก 2 นะครับ เด่นอันดับ 2 ก็วิ่งรูดไปที่หลัก 3 ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 33 นะครับ แล้วก็เด่นอันดับ 3 ก็วิ่งรูดให้ไปที่หลัก 4 นะครับ ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ 44 นะครับ ก็มาดูตารางตัวเลขนะครับหวยลาวนะครับ ประจำงวดวันที่ 4 พฤศจิกายน 67 นะครับ ก็เป็นตารางตัวเลขจับตามสูตรตัวเลขนะครับ ก็จับชุด 2 ตัวไม่เข้านะครับ ก็เข้าเลขเด่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เลขเด่นก็มี 2 3 4 นะครับ ก็เลขรองก็เป็นสีส้มนะครับ 1 8 9 0 นะครับ ก็นำมาประกบคู่เป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็จะจับเอาตามตารางตัวเลขและเลขเด่นเลขรองนะครับ ผมก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็จะจับเป็นคู่ชุด 2 ตัวเลขนะครับ ในงวดที่ผ่านมา สำหรับแนวทางตัวเลขก็มีหลานนะครับ จะมาบรรยายนะครับ จะให้หลานบรรยายดีไหมครับ วันนี้ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวก็ไปที่ 28 29 24 แล้วก็ 20 นะครับ ในชุด 2 ตัวนะครับ ก็เน้นไปที่ 28 แล้วก็ 24 นะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 2 ตัวประจำงวดวันที่ 4/11/67 นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ชุดเด่นรองชุดที่ 2 ก็ให้ไปที่หลัก 3 ก็มี 39 30 31 และก็ 34 นะครับ <coughs> ก็เป็นตัวเลขที่จับเอาตามตารางตัวเลขนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถลุ้นเอานะครับว่าจะให้ตัวเลขอะไรนะครับ ที่ว่าน่าจะมาก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เข้าแล้วก็กลับมาหลุดหรือว่าเข้าต่อนะครับ ก็ดูตามสถิติย้อนหลังได้นะครับ ก็ไปเทียบตามสถิติตัวเลขที่ออกมานะครับ ว่าให้เข้ากี่ครั้งหลุดกี่ครั้งนะครับ ก็ลงเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมตลอดมานะครับ ถ้าช่อง YouTube ไม่มีปัญหาก็ลงต่อไปนะครับ ถ้าไม่สามารถเปิดการสร้างรายได้ได้ก็คงจะงดให้นะครับ หรือว่าไปทางช่องทางอื่นนะครับ เช่นไลน์แบบนี้นะครับ ชุด 2 ตัวก็ให้ไปที่ 48 49 40 นะครับ ก็เน้นไปที่ 48 นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก 851 นะครับ ก็ให้ 185 ก็ออกตัวกลับ ต่อไปก็เป็นชุด 3 ตัวนะครับ ก็ให้ไปที่ 140 824 930 แล้วก็ 048 นะครับ ก็บรรยายให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ว่าจะมาหรือไม่นะครับ ชุดเน้นก็ให้ไปที่ 824 แล้วก็ 048 นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาวประจำงวดวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ซึ่งผมก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube one พารวยของเรานะครับ ก็ ได้อ่านแสดงความคิดเห็นของทุกคนที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ ผมก็อ่านทุกข้อความ ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ต่อไปก็เป็นแนวทางชุดตัวเลขชุด 4 ตัวนะครับ ก็มี 3140 2824 4930 2048 นะครับ ก็เน้นไปที่ 2048 แล้วก็ 3140 นะครับ ผมบรรยายเสร็จผมก็จะไปทำธุระนะครับ เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็มีการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ผมก็คงจะไปขับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีงานหลายๆ อย่างนะครับที่ต้องทำนะครับ ก็ทำช่องคำนวณตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็มีภารกิจที่ต้องทำหลายอย่างนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณนะครับ ในหลายๆ ปีที่ผ่านมาที่ผมลงเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็ติดตามมานานนะครับ บางท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณ ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร ก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ทางช่องของเราคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรตัวเลขได้เลขอะไรก็นำมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็รอลุ้นผลนะครับ ในการบรรยายก็บรรยายตามตัวเลขที่ออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ